สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจตรีภวิช พันศักดิ์ครับ รหัสนักศึกษา 68523502099 ครับ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เสนอ ดร.จุฬาพัฒน์ กีรติภูมิธรรม วิชานิติปรัชญา รหัส LLR1103 ครับ ครับ ในแนวทางของ Jeremy Bentham นะครับ Jeremy Bentham นะครับ ปฏิเสธแนวคิดเรื่องสิทธิตามธรรมชาติโดยสิ้นเชิงครับ เพราะเขาเชื่อว่าสิทธิเป็นสิ่งที่กฎหมายสร้างขึ้นเท่านั้น ไม่มีสิทธิใดที่มีอยู่กับกฎหมายครับ หรือเป็นอิสระจากกฎหมายครับ สิทธิก็คือสิ่งที่กฎหมายนั้นกำหนดขึ้นเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่คนส่วนใหญ่นะครับ หรือว่าเรียกว่าประโยชน์นิยมนะครับ โดยอาศัยหลักการความสุขสูงสุดสำหรับคนจำนวนมากที่สุดนะครับ หัวใจสำคัญของแนวคิดอรรถประโยชน์ตามความคิดของ Jeremy Bentham คือมหาสุขสำหรับมหาชนนะครับ The greatest happiness for the greatest numbers นะครับ และถูกขยายความต่อไปในวลีที่ว่าความพึงพอใจกับความเจ็บปวด Pleasure and pain นะครับ นั่นคือประชาชนจะพึงพอใจและกระทำในสิ่งที่ตนได้รับความสุขครับ แต่จะไม่พอใจและหลีกเลี่ยงต่อสิ่งที่ทำให้ตนนั้นได้รับความทุกข์ตัวอย่างเช่นครับ การลงโทษเชิงป้องปรามนะครับ deterrence นะครับ เพื่อไม่ให้มีการกระทำความผิดในสังคมหรือในด้านเศรษฐศาสตร์นั้น ก็จะนำไปอธิบายได้ว่าทรัพยากรต่างๆนั้นจะถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เพราะผู้ซื้อและผู้ขายต่างต้องการทำการซื้อและขายที่ตนนั้นได้รับความพึงพอใจสูงสุดครับ ครับในส่วนแนวทางของ John Stuart Mill นะครับ John Stuart Mill นะครับเป็นนักคิดอรรถประโยชน์นะครับเช่นเดียวกับเบนทัมนะครับ แต่เขานะครับให้ความสำคัญกับเสรีภาพส่วนบุคคลและสิทธิขั้นพื้นฐานมากขึ้นนะครับ เขาเชื่อว่านะครับเสรีภาพในการคิดการแสดงออกและการใช้ชีวิตตามต้องการนะครับของตนนั้น เป็นสิ่งจำเป็นนะครับต่อความเจริญก้าวหน้าของสังคมและเป็นส่วนหนึ่งของประโยชน์สูงสุดนะครับ John Stuart Mill นะครับมองว่าสิทธิเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการพัฒนาบุคคลและสังคมครับ แม้จะตั้งอยู่บนหลักอรรถประโยชน์ครับ แต่ให้ความสำคัญกับสิทธิขั้นพื้นฐานครับ ที่ช่วยให้บุคคลนะสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มที่ครับ ครับแนวทางของ John Stuart Mill นะครับ หลักการประโยชน์นิยมนะครับ การกระทำที่ถูกต้องครับ คือสิ่งที่ก่อให้เกิดความสุขครับ การกระทำใดที่ส่งเสริมความสุขถือเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ ความสุขของคนจำนวนมากที่สุด การประเมินความดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสุขของผู้กระทำเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่รวมถึงความสุขของทุกคนที่เกี่ยวข้อง โดยทุกคนมีค่าเท่าเทียมกันครับ คุณภาพของความสุขครับ มิลได้พัฒนาความคิดแนวนี้จากเดิม โดยเสนอว่าความสุขบางประเภท เช่น ความสุขทางปัญญานั้นมีคุณภาพสูงกว่าความสุขประเภทอื่น เช่น ความสุขทางกายครับ ในอีกส่วนหนึ่งของแนวทางของ John Stuart Mill นะครับ หลักการเสรีนิยมนะครับ เสรีภาพส่วนบุคคลเป็นสิ่งสำคัญครับ การส่งเสริมความเป็นปัจเจกบุคคลนะครับ ความคิดสร้างสรรค์และความหลากหลายนะครับ เป็นหัวใจสำคัญของความก้าวหน้าทางสังคมนะครับ การปกป้องเสรีภาพนะครับ มิลสนับสนุนการปกป้องเสรีภาพในการพูดและความคิดครับ เพื่อป้องกันเผด็จการเสียงข้างมากนะครับ ที่อาจกดขี่ความคิดเห็นของชนกลุ่มน้อยนะครับ หลักการอันตรายนะครับ สังคมไม่ควรแทรกแซงการกระทำของปัจเจกบุคคลครับ ยกเว้นในกรณีที่การกระทำนั้นก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่น ครับในส่วนแนวทางความคิดของ Thomas Aquinas นะครับ แนวคิดเรื่องสิทธิของ Thomas Aquinas ครับ อิงตามหลักกฎธรรมชาตินะครับ Natural Law นะครับ ซึ่งเป็นกฎที่พระเจ้าประทานให้มนุษย์ผ่านเหตุผลนะครับ Reason โดยพื้นฐานคือการแสวงหาความดีและหลีกเลี่ยงความชั่ว สิทธิของมนุษย์จึงมาจากความสามารถในการใช้เหตุผลเพื่อความเข้าใจและปฏิบัติตามกฎธรรมชาติเหล่านี้ครับ ซึ่งรวมไปถึงสิทธิที่รักษาชีวิตสร้างครอบครัว และ แสวงหาความรู้เกี่ยวกับพระเจ้านะ หากกฎหมายที่มนุษย์สร้างขึ้นขัดแย้งกับธรรมชาติ มนุษย์ก็ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามครับ เปรียบเทียบกับแนวคิดสิทธิมนุษยชนสมัยใหม่นะครับ ในส่วนของเบนทัมนะครับ มองว่าสิทธิเป็นเพียงเครื่องมือ ที่สร้างขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของสังคมนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่มีมาแต่กำเนิดหรือเป็นสากลนะครับ แนวคิดนี้นะครับขัดแย้งกับสิทธิมนุษยชนสมัยใหม่ ที่เชื่อว่าสิทธิเป็นสิทธิโดยธรรมชาติ และคุ้มครองบุคคลแม้จะขัดต่อประโยชน์สุขของคนส่วนใหญ่นะครับ ในส่วนของมิลนะครับให้ความสำคัญกับเสรีภาพส่วนบุคคลครับและสิทธิที่จะแสดงความคิดเห็น ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดสิทธิมนุษยชนสมัยใหม่นะครับ ที่ให้ความสำคัญกับสิทธิขั้นพื้นฐานของบุคคล อย่างไรก็ตามครับ เขาอาจมองว่าสิทธิเหล่านี้มีขอบเขตจำกัด หากการใช้สิทธินั้นก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น และอีกส่วนของแนวคิดกฎธรรมชาติของอควานัสนะครับ มีรากฐานมาจากสิทธิมนุษยชนสมัยใหม่ที่เชื่อใน สิทธิโดยธรรมชาตินะครับ Natural Rights แต่แตกต่างกันตรงที่อควานัสนะครับ มองว่าแหล่งที่มาของสิทธิคือ พระเจ้า แต่ในขณะที่สิทธิมนุษยชนสมัยใหม่นะครับ ส่วนใหญ่มีพื้นฐานมาจากเหตุผลและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่ไม่ผูกพันกับศาสนา ครับแล้วก็ในส่วนของ หลักการที่ รับรองว่ามนุษย์ทุกคนนั้นมีสิทธิขั้นพื้นฐานและเสรีภาพที่ติดตัวมาแต่กำเนิดนะครับ มีคุณค่าและมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันนะครับโดยไม่คำนึงถึง เชื้อชาติศาสนาเพศหรือสถานะใดๆนะครับ หลักการนี้นะครับมีพื้นฐานมาจากปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนครับหรือ UDHR นะครับ แห่งสหประชาชาติหรือ UN ครับ ครับขอจบการนำเสนอ แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ